กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ ในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นคิวของสูตรลาวคือเก่านะครับ ใน EP ที่ 3 นะครับ EP ที่ 3/3 แล้วนะครับ EP นี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิงสูตรเจาะล่างนะครับ เจาะล่าง ก่อนสิไปรับชมข้อมูลต่างๆกันนะครับ พี่น้องแจ้งคำเตือนไว้สก่อนว่าทางช่องเฮาบ่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เนื้อหาที่นำเสนอนะครับเป็นเพียงข้อมูลทางสถิติเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมรับฟังนำมาเบิ่งสูตรกัน สูตรนี้กับจริงๆเข้าตามกันมาหลายงวดเนาะจะงวดแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7งวดนี้เป็นงวดที่7นะครับงวดที่7เลขก็เลยยังเป็นในสูตรนี้นะครับ ยังเป็นเลข6หลักคือเก่าเด้อพี่น้องเพราะว่ามันยังเดินดีอยู่ถ้าได้เปลี่ยนสูตรนะครับ วิธีคำนวณนะครับเอาหลักพันนะครับ หรือก่อนหน้านี้ผมเอิ้นว่า10ล่างเนาะวันนี้เขาใส่เป็นเลข6หลักนะครับก็นับเป็นหลักพันแล้วกัน หรือ10ล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดเนาะหลักพันนะครับ แล้วก็บวกกับค่าคงที่เลยนะครับ มาเลข4นะครับ บวก0ได้4 4บวก3เป็น7 4บวก4เป็น8 4บวก5เป็น9 4บวก6เป็น0 4บวก9เป็น3นะครับ10หน่วยล่างเนาะอันนี้10หน่วยล่างสิเป็นคู่นี้เด้อพี่น้องก็คือหลักพันกับหลักร้อยเนาะเลขออกนะครับออก79 79ต่อมาครับ เอาเลข7นะครับ บวกค่าคงที่ทุกตัวนะครับ7บวก0ได้7 7บวก3ได้0 7บวก4ได้1 7บวก5ได้2 7บวก6ได้3 7บวก9ได้6นะครับ เลขออก12นะครับ เข้าเนาะต่อมาครับ เลข1นะครับ บวกค่าคงที่ทุกตัว1บวก0ได้1 1บวก3เป็น4 1บวก4เป็น5 1บวก5เป็น6 1บวก6เป็น7 1บวก9เป็น0นะครับ เลขออก66นะครับ เข้าเลข6เนาะ ต่อมาอีกครับ เลข6 6บวกค่าคงที่ทุกตัวนะครับ6บวก0ได้6 6บวก3เป็น9 6บวก4เป็น0 6บวก5เป็น1 6บวก6เป็น2แล้วก็6บวก9เป็น5นะครับ เลขออก11นะครับ11เข้านะ ต่อมาเลข1นะครับเลข1เนี่ยเข้าเบื้องแถวที่เป็นเลข1เลยก็ได้นะครับพี่น้อง ก็จะได้เลขเดียวกันนะครับก็จะเป็นแถวนี้เนาะ ก็จะมี1 4 5 6 7 0นะครับ เลขที่ออกก็คือ35นะครับ เขาเลข5ตัวเดียวผิดงวดนี้นะครับผิดงวดนี้ ต่อมา เลข3นะครับ3บวก0ได้3 3บวก3เป็น6 3บวก4เป็น7 3บวก5เป็น8 3บวก6เป็น9 3บวก9เป็น2นะครับเลขออก99นะครับ การรุดไปงวดหนึ่งเนาะแล้วก็กลับมาเข่าอีกนะครับกลับมาเข่าอีก งวดนี้ครับบัดนี้เลข9นะครับ9บวกค่าคงที่ทุกตัวนะครับ9บวก0ได้9 9บวก3เป็น2 9บวก4เป็น3 9บวก5เป็น4 9บวก6เป็น5 9บวก9เป็น8นะครับ ก็จะได้เลข วิน10หน่วยล่างนะครับหรือหลักพันกับหลักร้อยนะครับมีเลข9 2 3 4 5 8นะครับ มาจัดเป็นชุดนะครับ ถ้าเบิ้ลก็สิมี99นะครับ22 33 44 55 88แล้วก็ มาจัดเป็นชุดนะครับ ถ้าบ่เบิ้ลเนาะถ้าบ่เบิ้ลก็จะเป็น92 93 94 95 98 23 24 25 28 34 35 38 45 48แล้วก็58อันนี้ล่าง เลขล่างเนาะ ใน EP ที่1นะครับเรามีเลขเด่นเลขล่างอยู่ งวดนี้ให้เด่น3กับ4นะครับ ก็เบิ่งไปที่ เน้นเลข3กับเลข4นะครับ ถ้าสูตรเลขเด่น เข่านะครับเลข3กับเลข4เนาะ เลขก็อาจสิยังเหลือหลายตัวแน่จังหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งหลัก10กับหลักหน่วยนะครับอาจสิซอยเขาตัดได้ หลายเติบอยู่ดอกคิดว่านะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับแคปหน้าจอไว้ดูหน่อย มา หลัก 10 ล่างนะครับ 10 ล่าง วิธีคำนวณนะครับก็คือเอาหลัก 10 นะครับกับหลักหน่วยบวกกันเนาะ แล้วก็มาบวกกับค่าคงที่นะครับ สูตรนี้ก็คำนวณง่ายนะ อันนี้เป็น1บวก9นะครับได้0ถ้าได้0กับบวกกับค่าคงที่ก็สิได้ค่าคงที่นะครับก็คือ1 2 3 10 10ล่างเนาะ ก็คือตัวนี้ได้พี่น้อง10ล่างคือตัวนี้1 2 3นะครับเข้าเลข1ต่อมาครับ5บวก5ได้0ได้0ก็หลอกลงมาเลยนะครับก็คือ1 2 3นะครับ10ล่างคือเลข3เนาะ เข้านะครับ ต่อมา9บวก8ได้7 7บวกค่าคงที่นะครับ7บวก1เป็น8 7บวก2เป็น9 7บวก3เป็น0นะครับ10ล่างคือเลข9นะครับ ส่วนงวดนี้เนาะ0บวก2ได้2 2บวก1เป็น3 2บวก2เป็น4 2บวก3เป็น5นะครับ หลัก10ล่างกับ10เด่น3 4 5นะครับ มา ต่อมาหลักหน่วยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดชุดตรงๆกัน หลักหน่วยนะครับวิธีคำนวณคือเอาหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นบวกกับ พันหลักพันนี่บวกกัน2ครั้งนะครับหลักพัน2ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยเนาะหลักหน่วยบวกกัน3ครั้งนะครับ ก็จะเป็น1นะครับ บวกกับ6บวกกัน2ครั้งได้2บวกกับ9บวกกัน3ครั้งนะครับ9 3 27ได้7 1บวก2บวก7ได้0ถ้าได้0ก็ยกค่าคงที่ลงมาเลยนะครับก็คือ1 6 8หลักหน่วยล่างก็คือตัวนี้เด้อพี่น้องก็คือหลักร้อยนั่นแหละหลักหน่วยล่างนะครับ ออก1 1นะครับเข้าเลข1ต่อมา2บวก1บวกกัน2ครั้งนะครับได้2 5บวกกัน3ครั้งได้5 2บวก2บวก5ได้9 9บวก1ได้0 9บวก6เป็น5แล้วก็9บวก8เป็น7นะครับ เลขออก35นะครับหลักหน่วยล่างคือเลข5 ต่อมา 8 นะครับ บวก 3 บวกกัน 2 ครั้งนะครับ ได้ 6 แล้วก็ 8 บวกกัน 3 ครั้งนะครับ 8 3 24 ได้เลข 4 6 กับ 4 นี่ตัดกันได้เนาะ ก็สิเป็นเลข 8 นะครับ 8 บวก 1 เป็น 9 8 บวก 6 เป็น 4 8 บวก 8 เป็น 6 นะครับ เลขออก 99 นะครับ หลักหน่วยคือเลข 9 ต่อมาครับ อันนี้ 0 9 บวกกัน 2 ครั้งได้ 8 บวก 2 บวกกัน 3 ครั้ง 2 3 เป็น 6 ก็จะเป็น 8 บวก 6 นะครับ ได้ 4 4 บวก 1 เป็น 5 4 บวก 6 เป็น 0 4 บวก 8 เป็น 2 นะครับ หลักหน่วยล่างคือ 502 นะครับ เดี๋ยวมาจัดชุดล่างตรงๆกันนะครับ ล่างตรงๆ ถ้าทั้ง 2 สูตรเข้านะครับ เลขนี้ก็ไม่ต้องกลับเนาะ 10 ล่างคือ 3 4 5 นะครับ ก็จะเป็น 3 5 3 0 3 2 4 5 4 0 4 2 5 5 5 0 5 2 นะครับ อันนี้ล่างตรงๆ วันนี้พอมาเทียบกับสูตรวินเฮานะครับ มีเลขใดที่มันชนกันเนี่ยนะครับพี่น้อง 35 นะครับ 35 ชน 32 ชน 45 42 55 52 กะชนกัน 6 โตเนาะ บัดนี้มันเด่นเลข 3 กับเลข 4 นะครับ 3 กับ 4 ถ้า 3 กับ 4 ก็สิมีนี่เนาะ 35 45 32 42 นะครับ แล้วก็ตัดบ่ได้แล้วนะครับ กัดมีเน้นๆ 4 โตเนาะ อันนี้ก็สิเป็นร่อง อันนี้ก็สิเป็นกันนะครับ แล้วก็ชุดวินเนี่ยสิเป็นชุดเต็มนะครับพี่น้อง อันนี้สิเป็นชุดเต็มเนาะ มักสูตรใดก็เลือกตามเอาละกันนะครับ ตามเอาละกัน ข้อมูลมีประมาณแค่นี้นะครับ หวังว่าคือสิเป็นประโยชน์นะครับบ่หลายก็หน่อยเด้อพี่น้องนะครับ บางท่านอาจสิว่ามันบ่เป็นประโยชน์เลยก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับก็ผมก็ว่าผมเฮ็ดเต็มที่แล้วนะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าสิมาหรือบ่มาสิเข้าหรือบ่เข้านะครับอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนนะครับ พี่น้องสวัสดีนะครับ